สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel วันนี้นะคะซอฟก็จะกลับมากับการ review เจเดนี่เลยค่ะ สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไร บอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยซอฟซื้อมาตั้งนานแล้ว มาตั้งแต่ยังช่วงจะเป็นฮาโลวีนก็อย่างที่เพื่อนๆสามารถเห็นได้จากถุง <laughs> นี่เป็นฮาโลวีนอยู่เลยนะ นี่จะคริสต์มาสแล้วเพิ่งจะเอามาเล่น บอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยซอฟซื้อมาจากสนามบินที่ญี่ปุ่นค่ะ เรามาดูข้างในกันเลย เจนเจนเจน นี่ มันคือ Flying Ball อันนี้เป็นของเล่นนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกัน แต่เห็นหน้าตาน่ารักก็เลยลองมาดูกันนะคะ มา นี่นะคะก็จะเป็นลูกบอลที่เขาบอกว่าเราสามารถตกแต่งหน้าตาลูกบอลเองได้ แต่มันไม่ใช่แค่ตกแต่งอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากตกแต่งเสร็จแล้วจะเล่นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยโอเค แล้วเราก็มาแกะเลยค่ะ เราควรจะคว่ำเพื่อที่ของจะไม่ร่วงนะคะ เจนเจนเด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 น แล้วไงต่ออุ้ยนี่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 ข้างในมีอะไรมาให้ด้วยสติกเกอร์ น่ารักมากเลยอะน่าจะไว้ตกแต่งลูกบอลของเรา ซึ่งลูกบอลของเราหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ กดเปิดปิดได้ด้วยนี่ อุ๊ย มีไฟอะแล้วไงต่อ ไม่รู้อะเอาเอาเป็นว่าเราตกแต่งก่อนแล้วกันเนาะ ใจเย็นๆ ตกแต่งก่อน โอเคมาเอ่อแผ่นสติกเกอร์ ลูกบอล แล้วก็มีรีโมทเหรอ แล้วก็สายชาร์จนะคะ น่าจะใช่มา ตามนี้นะคะคือสิ่งที่เรามีอยู่ ก่อนอื่นเลยแล้วก็มาแกะสติกเกอร์ มาตกแต่งลูกบอลกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่ จริง ๆ ที่ขายเนี่ยซอฟเห็นเขามีหลายสีมากเลยนะ แต่ซอฟชอบสีเหลือง ก็เลยเอาสีเหลืองมา เราจะตกแต่งเป็นอะไรดีอะมันมีเยอะมากเลยอะมีแบบแก้มปากหัวใจ เอาแบบน่ารักน่ารักมา เอาเป็นตากลมๆก่อนละกันนะ นี่นะคะซอฟจะใช้ตาเป็นตาตัวนี้ แกะออกมา ออกมาแล้ว แปะตา นี่คือด้านหน้าใช่ไหม เอื้อ เฮ้ย มีตาแล้วข้างหนึ่งเอ้ย แปะตรงด้วย นี่ค่ะ แล้วก็แปะตา เอาปากแบบไหนดี นี่มีปากให้เลือกอีกตั้งหลายแบบ นี่ค่ะ เป็นยิ้มเส้นตรง นี่ แล้วเราก็แปะ เอื้อ เฮ้ย นี่ยิ้มแล้ว ยิ้มอ่อน ยิ้มอ่อน น่ารัก ต่อไปก็แก้ม เอาแก้มแบบไหนดี นี่ เอาเป็นหัวใจดีไหมนี่นี่นี่แก้มหัวใจถึงแก้มจะใหญ่หน่อยแต่ก็น่าจะคิ้วๆนะคะ น่ารักน่ารัก โอ้ยคาวาอิเน่ น่ารัก นี่ เอาอีก เอาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จริงๆเขาให้มาเยอะขนาดนี้นี่คือ แต่งได้อีกหลายลูกเลยนะเนี่ย นี่กะให้แต่งแบบเผื่อเปลี่ยน mood and tone ใช่ไหม อืม ปฏิมากรรมโอ้ยน่ารักเจเด นี่ เป็นไงลูกบอลของซอฟน่ารักเปล่าเอาคิ้วไหมมีคิ้วดีกว่าเนอะมีคิ้ว คิ้วเบี้ยวด้วย <laughs> เบี้ยวนิดนึงถ้าไม่บอกว่าไม่สังเกตหรอกใช่ไหมน่ารักอะดูสิจะขอตั้งชื่อให้ว่า อมยิ้ม in love นี่อมยิ้ม in love นะคะ คืออมยิ้มอยู่ยิ้มน้อยอยู่นะคะ แล้วก็มีแก้มแดงๆที่เป็นรูปหัวใจ in love อะไรแบบนี้ โอเค แล้วหลังจากที่เราตกแต่งลูกบอลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วตามความชอบนะคะ ต่อไปเนี้ยเราก็จะอ้าวตั้งไม่ได้ด้วย เราก็จะทำอะไรล่ะ มันมี on off อยู่ข้างล่างนะคะ นี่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 มี on off อยู่ข้างล่าง เราก็กดเปิดเลยค่ะ แล้วก็มีรีโมทนะคะ เวลาซื้อมาเนี่ยพวกของเล่นอิเล็กทรอนิกส์มันจะมีแผ่นใสๆคั่นฐานอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ดึง ดึงไม่ออก พร้อมแล้วเราก็ดึงสองสาม ดึงออกมา เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ตกใจ ตกใจหมดเลย นี่นะคะ เอาใหม่ ไม่อยากจะรู้มันจะบินอ๋อนี่นี่นี่มันบิน ดูนะคะ เฮ้ย แล้วนี่คือทำอะไรอ่ะ อ๋อ นี่เราต้องฝึก control ก่อนนะคะ เรามีรีโมท กดไง เปิด ปิด เปิด เล่นยังไงอ่ะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะ เปิด แล้วมันก็จะบิน มันดูอันตรายมากเลยอ่ะ มันดูอันตรายอ่ะ โอ้ประจักษ์วิธีการเล่นแล้ว เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเครื่องบิน วิธีการเล่นก็คือ ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะมีใบพัดใช่ไหม แล้วเนี่ยเราก็จะมีรีโมท เมื่อกดเปิดแล้วเนี่ย ให้เราอะวางไว้สูงหน่อยนะคะ แล้วเราก็ปล่อยลงมา แล้วข้างล่างจะมีเซ็นเซอร์ อ้าวดับทำไม ข้างล่างจะมีเซ็นเซอร์นะคะ นี่ดูนะ อะจุดจุด สวยๆ เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นไปแล้ว ขึ้น ขึ้น แนะนำให้เล่นในที่โล่งแจ้ง อย่าเล่นในห้องอันตรายมาก ขออีกทีหนึ่ง เปิดค่ะ เราพร้อมแล้วเราก็ปล่อยเขา แล้วเราก็แตะอย่างนี้เห็นไหมเขาจะลง อันน่า อย่าใกล้หน้า อันน่าสวยๆแล้ว let it go let it go อ๋ออีกที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละค่ะเดี๋ยวซอฟจะสาธิตให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดเขาตกพื้นเนี่ยจะเป็นยังไง คือถ้าสมมติว่าเราลองไม่ทันเนี่ย ก็ปล่อยไว้ เพราะว่าถ้าเกิดตราบใดที่มีอะไรข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ตก เดี๋ยวดูนะคะ เห็นไหม มันไม่ตกค่ะ มันเป็นลมหมูบ้าไปแล้วเดี๋ยวนะ นี่นะคะ ถ้าเกิดมันจะตก อันน่ะ ความรู้สึกเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ที่จับลูกสควิดดิช อ้าวเรากดปิดเหรอ เรากดปิดเหรอ เย้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการ review ของซอฟ ในวันนี้กับเจ้า Flying Ball Flying Ball นะคะ บอกได้เลยคำเดียวว่ามันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเงาะมากเอาละค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีไอเดียอะไรเจ๋งๆ อยากให้ซอฟมา review ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลย หรือถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้กด subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิป review ใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมา review อีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>